ขอจารึกในพระคุณ อบอุ่นเกต ทั้งคนไทยคนต่างประเทศทุกเขต คาม ครูมวยไทย เลือกชื่อระบือนาม สร้างชื่อความเป็นไทยด้วย มวยไทย ยา
บูรพคณาจารย์ ได้ประสิทธิ์ประสาทวิชามวยไทยไชยา กายจิตหัวมือเท้าเข่าศอกล้วนอันตราย แฝงด้วยพิษร้ายไว้ต่อตีศัตรู
ท่านกอบกู้ต่อสู้เพื่อเอกราชพิชัยยุทธสามารถไทยทั้งชาติต่างรู้ขอคำนบเคารพบรมครูท่านสถิตยังอยู่ในดวงจิตศิษย์ทุกคน ท่านเดินทางมายังเมืองสุราสิ้นเสร็จกิจรักษาชาติอุทิศตนพระศาสนา บวชเป็นพระขนานนามพอท่านมาถ่ายทอนมวยไชยาประถมบรมครู เป็นวิชา โบราณสืบสานต่อกันมา แตกแขนงเกล็ดกลยอดวิชาผ่านหนวกกับศาสตราใช้ปราบปรามศัตรู พระยาวจีสเตยรักฉันเชิงมวยประจักษ์จับหักทับทุ่ม นั่งบนครกสามคนเข้ามารุมหมัดมือศอกรัดกุมความสุขุมเชิงมวย สุดยอดปรมาจารย์ท่านนั้นคือตำนานครูเขตศรียาภัย เรียนวิชาจากสิบสองครูมวยใหญ่ และอาจารย์กิมเซ็งอาจารย์ใหญ่ขอระลึกทุกท่านไว้ในใจตลอดกาล
แท้จริงแล้วมวยไชยาเป็นวิถีธรรมที่เข้าถึงหัวใจแห่งพระพุทธศาสนาแฝงอยู่ในทุกอิริยาบถกายาตามบูรพาจารย์ท่านวางไว้
ครูทองหล่อยาและ ผู้สืบทอดกลเม็ดเด็ดยอดป้องกันตัวปลอดภัย รวบรวมสัพพะวิชาไว้ไม่ให้สูญสิ้นไปตกในมือคนต่างแดน ครูแปลงท่านบรรลุเคล็ดวิชาสุดยอดมวยไชยา